นี่เข้าสู่ EP 3นะครับ ตอนนี้ ยินดีเข้าสู่ช่อง Mr. Scissors ดูหน้าปกหน่อยสิ อู้ เข้ามาเลย แต่ไปตัวเข้านะครับ เอาเฮ้ยเมื่อกี้เล่นไปเมื่อกี้เพื่ออะไร ลืมอ่านโอ้ย ผมจะเล่าเรื่อง คือผมอะโดนตายใช่ไหมอยู่ดีๆมี แล้วผมตั้งค่าเป็นแบบ respawn อัตโนมัติใช่ไหม เริ่มตั้งแต่เช้ามอนใหม่เลยแล้วกันพอตอนผมเริ่มมาแบบตอนเช้าเลยอะ ไม่เป็นไรเริ่มตั้งแต่เช้าวันใหม่ก็ได้ เช้าวันใหม่รอบที่2นะครับผม โอ้ fail โคตร fail super fail อะ ตาที่แล้วไม่ได้เป็นครับ แต่โดนเกลียด สวัสดี เมื่อกี้เจอเบนดี้นะครับ แล้วก็เจออะไรนะ แอบบี้ เป็นอะไรแอบบี้ ส่องผู้ชายอยู่เลย ฮะ แย่ แย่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  จุ๊บจ้าบุ๊บ ร้านค้าโอเคแค่นี้ มีแค่นี้อ่ะแล้วซื้อมาจากไหนอ่ะเอาจริงเอาดี เอาดี ว้าว มืดเลย กลางคืน ผมจะส่องจ้องคนนี้ไว้ โอเคไม่ได้เป็นไปละ ติดออกมาได้ไหม ติดออกมาเลยอ่ะแบบหยิบออกมา ติดออกมาปึ้งเอาไปฟาดอ่ะ เอ้ย มาละ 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 อยู่ไหน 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 โอ้ บูมี่ บล็อกเลย ไม่รอดแน่ โอ้ บล็อก สาเกิน โอ้ สาเกิน ไปสาบครูเขาตายเลย เฮ้ยเชีย ทุกเซิร์ฟเวอร์มีทุกแอปบี้จริงๆ แอปบี้100กว่าเซิร์ฟ แอปบี้แยกล่าง ไอคอนตรงนี้ก็ยังเป็นแอปบี้เลย ไอคอนตรงวิ่งอะ หลอดวิ่งที่มันจะเพิ่มขึ้นตอนที่มันอยู่ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนฟึบฟึบ ฟึบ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  จะเปิดไฟฉาย มันอยู่หน้าท่านน่ะ โอ้เราบอกเซียน สวัสดีครับเซียน วิ่งใส่ไม่รู้จบ อ๋อ ห้องอะไรอ่ะ ห้องปกครองไปละ ไม่รู้เลยห้องปกครอง ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ จะเอาป้ายจะเอาป้ายนี่อ่ะ ยังไม่โดนเลยทีเดียว เพราะว่าไม่ตาย ตายไม่ลง ตายไม่ได้ เพราะเป็นอมตะ ฮะ ตายไม่แล้วไม่ใช่หรือหนึ่งรอบ คุณครู ฮะ คือ ฮะสบู่เหลวเป็นสีเขียว จริง คอแห้งเลย นี่คอแห้ง ฮะ อยู่บนหมดเลยอ๋อ No problem. หากคุณเป็นเจ้าของ เกมพาส คุณจะไม่ต้องซื้ออีก ก็ใช่ไง สนับสนุนทีมที่ช่วยสร้างเกมนี้ โอเค ไม่มีตังค์ ฉันอยากได้ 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 นี่คือพาทัวร์ครับ โรงเรียนนี้จะมี เราจะ โอ้สาวบอดีนะครับ เดินสำรวจตามชาวบ้านนะครับ เดินไปเที่ยวนะครับ พบกับผมมือพบกับมาที่เดิมนะครับระวังตานะครับ ไปเที่ยวดีกว่า โอ้ทีวีมุมแม่หมดดิ เดินพอเลย อู้ มาผิดต่าง ปั๊บต่างนั้น ทีวีมันไม่มาได้ไง อู้ จะเป็นเนี่ย จะเป็นใคร ฮะ แบบ สกาย โอ้สกายในสปังกี้ใช่ไหมโรลีน ไม่ใช่หรอกเขาหมายถึงอันอื่นก็ได้ ใช่ไหม จงมืด ซะ ไม่มืดแฮะไม่ดีเลย ยังไม่มืดยังไม่มืด ขึ้นไปข้างบนดีกว่า คือ แอบบี้เขาเต้นตุ้งตุ้งตุ้ง นั่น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 แอบบี้เต้น นี่คอนเสิร์ตแอบบี้ครับคอนเสิร์ตแอบบี้ แอบบี้คอนเสิร์ตแอบบี้ครับ คอนเสิร์ตแอบบี้ นี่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  นี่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  นี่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  นี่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  โอ้บังบังบังต้องเอานี้ ลบลบอ๋อ ยังลบลบ ลบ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 นี่นี่นี่แอบบี้แอบบี้ แอบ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 บี้แอบบี้แอบบี้ นี่นี่นี่แอบบี้แอบบี้ เห็นเปล่าโอเคเห็นโอเคไปละ โอ้ ดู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  หายใจอยู่ดีๆมีคนระเบิดตัวตายไปแล้ว มันติ้ง อุบ อุบ อุปกรรมน้ำตาย แบบนี้ที่ไรอยู่จากไฟฟ้ามาปูไฟปูอีจะดีจะปีกระปู อุบอุบอุปกรรมน้ำตายสายตายไปดีมาดีไรอ่ะ ตัดไปตอน เช้า คืนนี้ไม่มีอะไรหรอก ถ้ามีก็ ค่อยมาอีกหรอกนี่ก็มาต่อเลยครับ ตอนเช้าแล้ว survive ด้วยชนะด้วย I survive bro Where are you? I'm survive. อ๋อ โอ้ พอหยิบขนมปุ๊บ โอ้ มืดเลย คืนใหม่ ไม่เติมใหม่ไปด้วย Mr. Circle มา ได้เป็นสามมิสเตอร์เลย ทำไมอ่ะ สุ่มแบบโคตรสุ่มเลยอะ คือแบบดักหน้าอย่างงี้เลยอะ คือแบบ how เรียบร้อย โอ้ โดนแฟต โอ้โห Hello, what's up, bro? สวัสดี ตาต่อไปแล้วแอบบี้ ตาแกอะ มัด หายไปแล้ว จัดการ ไม่จัดการแฮะ อุ้ย สเตมิน่าเยอะนะ โอ้โห เซอร์เคิล มิสเตอร์เซอร์เคิล สเตมิน่าเยอะนะ สเตมิน่าเยอะ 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 แต่เดินเบี้ยว โอ้ย หวัดดี ตาสุดท้ายได้ตลอดเลย เดี๋ยวก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บาย